ฮอร์โมนเพศของเราเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์เพียงแค่ทำให้เรามีประจำเดือนเท่านั้นนะฮอร์โมนเพศเนี่ยเป็นดัชนีที่ดีที่สุดที่จะบ่งบอกว่าคนคนนั้นเนี่ยจะมีสุขภาพดีอายุยืนยาวแล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีในช่วงบั้นปลายของชีวิตด้วยนะครับ สวัสดีครับผมอาร์ตนะครับวันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับแปดกลุ่มอาการนะครับที่บ่งบอกว่าคุณเนี่ยใกล้เข้าสู่ภาวะวัยทองหรือว่าใกล้เข้าสู่ช่วงที่เราจะหมดประจำเดือนกันแล้วนะครับจริงๆเนี่ยหมออยากจะบอกว่าฮอร์โมนเพศของเราเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์เพียงแค่ทำให้เรามีประจำเดือนเท่านั้นนะจริงๆแล้วฮอร์โมนเพศเนี่ยมีความสำคัญกับเรื่องของสุขภาพของเราอย่างมากเลยนะครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าฮอร์โมนเพศเราเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับถ้าเราลองสังเกตดูนะช่วงไหนล่ะที่เราฮอร์โมนเพศดีคนที่อยู่ในช่วงวัยรุ่นเนี่ยการการเจ็บป่วยเขาเนี่ยจะมีน้อยมากเลยนะครับพวกนี้จะหายป่วยเร็วด้วยนะครับมีแม้ที่ว่าเวลาที่เราจะเป็นโรคต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสมองเสื่อมมีเรื่องของหัวใจขาดเลือดกระดูกบางกระดูกพรุนต่างๆเนี่ยในช่วงวัยรุ่นไม่มีหรอกเพราะว่าฮอร์โมนเพศดีนะครับฮอร์โมนเพศเนี่ยมีส่วนในการปกป้องอวัยวะสำคัญของร่างกายทุกส่วนโดยมากเนี่ยเราจะเจอปัญหาเหล่านี้เนาะเมื่อคนเหล่านั้นเมื่อผู้หญิงเหล่านั้นเนาะเข้าสู่ภาวะวัยทองแล้วต้องอายุเยอะๆหมดประจำเดือนไปแล้วก็จะเกิดภาวะเหล่านี้นะครับเรามาดูกันว่าเอ๊ะไอ้แปดกลุ่มอาการต่างๆเนี่ยนะครับที่มันจะเป็นตัวบ่งบอกได้ว่าเอ๊ะเราเนี่ย น่าจะมีภาวะเรื่องของฮอร์โมนเพศของเราเนี่ยมันเริ่มไม่สมดุลและมันเริ่มที่จะเข้าใกล้ภาวะหมดประจำเดือนหรือวัยทองแล้วมันมีอะไรบ้างนะครับเริ่มแรกกลุ่มที่หนึ่งเลยนะครับเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มที่ว่าเรามีเรื่องของ flushing คือการที่เรามีเรื่องร้อนวูบวาบเนาะคนเราเนี่ยรับรู้แบบว่าเอ๊ะถ้าร้อนวูบวาบเมื่อไหร่มีเหงื่อออกกลางคืนเมื่อไหร่เนี่ยอาการเหล่านี้เรื่องร้อนเนี่ยเป็นภาวะเรื่องของฮอร์โมนต้องมาพบแพทย์เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยเป็นอาการเบอร์ต้นๆนะครับที่คนมาหากลุ่มที่สองเนี่ยอาจจะสอบถามจากคนรอบข้างได้นะครับเพราะว่ากลุ่มที่สองเนี่ยเป็นเกี่ยวเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์และก็จิตใจนะครับที่บางทีเจ้าตัวอาจจะไม่รู้ต้องถามจากคนรอบข้างเนาะจริงๆเรื่องของอารมณ์เนี่ยในแต่ละคนที่ใกล้หมดประจำเดือนเนี่ยก็จะมีอารมณ์ที่ไม่เหมือนกันนะบางคนจะมีเรื่องของอารมณ์เหวี่ยงนะครับอารมณ์สวิงนะครับบางคนเนี่ยจะเป็น depressed นะครับก็คือมีเรื่องของรู้สึกมันหดหู่ซึมเศร้าพวกนี้ก็เข้าข่ายนะครับเวลาที่ฮอร์โมนใกล้หมดก็จะเป็นแบบนี้ได้นะครับผมต่อมากลุ่มที่สามนะครับกลุ่มที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของสมองนะครับเป็นเรื่องของสมองฮอร์โมนเหล่านี้นะครับถ้ามันลดน้อยลงทำให้เกิดเรื่องสมองเป็นแบบนี้คือขี้ลืมนะครับถ้าเกิดขี้ลืมบ่อยๆนะครับแล้วก็ ความสามารถในการที่จะจดจ่อโฟกัสมีสมาธิเนี่ยจะทำได้ยากขึ้นนะครับก็คือสมาธิในการทำงานจะมีน้อยลงนะครับผมหมอมีบอกไปแล้วว่าฮอร์โมนเพศเนี่ยเป็นตัวที่ช่วยป้องกันสมองด้วยนะครับถ้าเกิดฮอร์โมนดีโอกาสที่จะเป็นอัลไซเมอร์หมอว่าไม่มีเลยนะครับกลุ่มอาการที่สี่นะครับเป็นเรื่องของการนอนนะครับเป็นเรื่องที่หลายคนไม่รู้เลยนะครับการนอนเนี่ยก็คือจะมีอาการเรื่องของนอนไม่หลับหรือบางคนนอนได้แต่ว่าคุณภาพการนอนไม่ดีหลับได้ไม่ดีหลับได้ไม่ลึกนะครับอ่าอันเนี้ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่พอเราอายุเยอะขึ้นเนาะหลายๆคนเนี่ยพออายุเยอะขึ้นปั๊บเนี่ยรู้สึกนอนไม่หลับนอนได้น้อยลงเนี่ยแต่จริงๆแล้วส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากฮอร์โมนเพราะฉะนั้นเนี่ยการแก้ปัญหาเรื่องของการนอนไม่หลับนะถ้าแก้ฮอร์โมนได้เรื่องการนอนจะดีขึ้นเยอะกลุ่มที่ห้านะครับกลุ่มที่ห้าเนี่ยคือเป็นเรื่องของหัวใจและหลอดเลือดนะครับก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปถ้าเกิดฮอร์โมนเรามัน ลดลงนะครับที่หมอเคยบอกไปว่าถ้าเกิดตรวจสุขภาพประจำปีแล้วเนาะคอเลสเตอรอลขาขึ้นเลยขึ้นเรื่อยๆนะครับความดันดูแล้วสูงขึ้นนะครับหรือว่าอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวสังเกตได้คือยูริกนะครับกรดยูริกกรดยูริกเนี่ยหลายคนจะรู้สึกว่ายูริกเนี่ยทำให้เกิดเกาต์เนาะอ่าทำให้เกิดเกาต์สังเกตไหมว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นโรคเกาต์เนี่ยปวดข้อต่างๆเนี่ยน้อยมากไม่เหมือนผู้ชายนะครับผู้ชายเป็นได้เยอะกว่าเป็นเพราะอะไรเพราะว่ากรดยูริกของผู้หญิงเนาะถ้าเกิดมีฮอร์โมนดีกรดยูริกจะไม่สูงเลยนะครับถ้าเราตรวจสุขภาพประจำปีแล้วเนี่ยพบว่าเอ๊ะยูริกเรามันเริ่มสูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆเนี่ยอ่าระวังไว้นะครับว่าฮอร์โมนเริ่มลดต่ำลงเพราะอะไรเพราะว่าฮอร์โมนเพศหญิงเป็นฮอร์โมนที่ช่วยขับกรดยูริกออกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้หญิงจะไม่มียูริกสูงนะครับยูริกเนี่ย หลายคนจะนึกถึงแค่เกาต์แต่จริงๆแล้วยูริกเป็นต้นเหตุของโรคความดันโลหิตสูงและก็ไตวายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ช่วยสังเกตได้เลยคือว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเริ่มมียูริกสูงและมีความดันเริ่มสูงขึ้นหรือเริ่มเป็นความดันโลหิตสูงอันเนี้ยสัมพันธ์กับเรื่องของฮอร์โมนนะครับข้อที่หกนะครับข้อที่หกเนี่ยคือกลุ่มอาการที่เกิดจากเรื่องของกระดูกนะครับบางคนเนี่ยมีรู้สึกว่าเริ่มเจ็บข้อเจ็บกระดูกแล้วก็ถ้าเกิดไปตรวจกระดูกนะก็จะพบภาวะกระดูกบางแล้วก็กระดูกพรุนได้นะครับผมเพราะอะไรเพราะว่าฮอร์โมนต่างๆฮอร์โมนเพศเหล่านี้หมอบอกแล้วว่ามันช่วยปกป้องเรื่องของกระดูกแล้วก็กล้ามเนื้อเราด้วยนะครับถ้าเกิดฮอร์โมนเราเริ่มลดลงมวลกระดูกเราจะค่อยๆบางลงบางลงบางลงเรื่อยๆนะครับเป็นเพราะว่าฮอร์โมนมันน้อยลงนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ต้องระวังไว้ด้วยเนาะกลุ่มที่เจ็ดนะครับเป็นกลุ่มอาการที่เกี่ยวกับเรื่องของทางเดินปัสสาวะแล้วก็ระบบสืบพันธุ์นะครับกลุ่มทางเดินปัสสาวะเนี่ยนะครับเขาจะพบว่ากลุ่มคนที่ใกล้หมดประจำเดือนเนี่ยจะมีเรื่องของการติดเชื้อนะครับในเรื่องของระบบทางเดินปัสสาวะได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ระบบเรื่องของระบบสืบพันธุ์เนาะไม่ว่าจะเป็นมดลูกเอ่อจะเป็นช่องคลอดหรืออะไรต่างๆเนี่ยจะมีเรื่องของการคันช่องคลอดมีโอกาสติดเชื้อของช่องคลอดพวกนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับมีเรื่องของช่องคลอดแห้งนะครับช่องคลอดแห้งมดลูกหย่อนนะครับ การหย่อนยานของมดลูกช่องคลอดต่างๆเนี่ยนะครับมีได้มากขึ้นอารมณ์ทางเพศมีลดลงบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามีเจ็บขณะที่ร่วมเพศพวกนี้เป็นกลุ่มอาการที่เกิดจากเข้าใกล้วัยทองทั้งนั้นนะครับทีนี้กลุ่มที่แปดนะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเรื่องของความสวยความงามหน่อยเป็นกลุ่มเรื่องของผิวผมเล็บต่างๆนะครับในคนที่ฮอร์โมนเพศต่างๆน้อยลงเนาะก็จะมีเรื่องของผิวเนี่ยก็จะผิวแห้งนะครับผิวแห้งมีเรื่องของอาการคันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยริ้วรอยต่างๆรอยแตกต่างๆเนี่ยก็จะเกิดได้ง่ายขึ้นนะครับผมเนี่ยก็จะบางลงเส้นบางลงเส้นเล็กลงหลุดร่วงได้ง่ายนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันกระทบแทบทั้งนั้นเลยและนี่ก็คือแปดกลุ่มนะครับแปดกลุ่มอาการเนาะที่จะบ่งบอกว่าเอ๊ะฮอร์โมน ของคุณเนี่ยใกล้หมดแล้วนะคุณใกล้ภาวะหมดประจำเดือนแล้วใกล้ภาวะวัยทองแล้วนะครับอ่าทีนี้เราก็จะมีความรู้กันแล้วว่าไอ้นอกเหนือจากอาการร้อนวูบวาบต่างๆเนาะมันยังมีอาการอื่นๆอีกเยอะเลยจริงๆแล้วเนี่ยมันยังมีเยอะกว่านี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดคนที่มีกลุ่มอาการต่างๆเหล่านี้เนาะแล้วก็อยากจะมาปรึกษามาตรวจฮอร์โมนกันว่าเอ๊ะฮอร์โมนต่างๆของฉันเป็นยังไงบ้างนะครับเวลาที่เราตรวจฮอร์โมนกันเนี่ยเราจะไม่ได้ตรวจฮอร์โมนเพียงแค่ตัวสองตัวนะเราจะตรวจฮอร์โมนทั้งหมดทั้งกลุ่มเลยนะครับเป็นสิบตัวเราเองก็จะได้รู้ด้วยว่าเอ๊ะฮอร์โมนตัวไหนมันยังโอเคอยู่ตัวไหนที่มันขาดไปแล้วก็เราจะต้องใช้ใช้อาหารเสริมหรืออะไรใดๆยังไงนะครับในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้นะครับก็เข้ามาปรึกษากันได้นะครับผม